สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนท์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ว่าจะเป็นอย่างไรเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องของความรักนะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของแม่หมอไนท์ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพระพิฆเนศขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำสำหรับราศีกุมในช่วงนี้มีเกณฑ์เรื่องของการเดินทาง อาจจะไปกับครอบครัวคนรักนะคะสำหรับการงาน เรื่องการงานตัวคุณเองเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างทุกสิ่งได้เป็นอย่างดีมากๆ เรียกได้ว่างานนี้เดินไปได้ด้วยฝีมือชาวราศีกุม ใครเป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้ธุรกิจค้าขายขยับขยายได้ดี แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การลงทุนเพิ่มเติมนะคะ เอาละค่ะ อย่าไปเครียดอะไรมาก เรียกได้ว่าไปเรื่อยๆ สบายๆ ถึงเครียดก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ เรื่องการเงิน อาจจะเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายจิปาถะ หรือบางทีตัวคุณเองเสียเงินกับสิ่งที่คุณอยากได้ ต้องการหรือรับปากใครไว้แล้วต้องทำ นะคะ ระวังเรื่องของการพูดการเจรจานิดนึง เหมือนสัญญาค้ำประกันเงินกู้ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะคะ ความรักของคนที่ยังโสดอยู่นะคะสำหรับเรื่องของความรักคนที่ยังโสดอยู่ ใครที่มีคนคุย คอยดูกันอยู่ตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าดูกันต่อไปก่อนเนาะ ว่าใช่หรือไม่ใช่คนที่เราตามหา เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย หวังคาดเอาไว้สูงกับเรื่องของความรักเนาะ ใจร่มๆอย่าใจร้อนไป สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว ความรัก จับตามองเฝ้าสังเกตคิดมากคิดเยอะวิตกกังวลนะคะสำหรับตัวชาวราศีกุมนะตอนนี้ รักรักมากยิ่งรักมากยิ่งห่วงใยช่วงนี้อาจจะห่างกันบ้าง หรือต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่กำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ใคร ที่มีคู่ก็ขอให้ อย่าเอาชนะกัน ค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจา ยึดมั่นในเหตุและผลให้ดีนะคะ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง มันจะไม่ได้เหลืออะไร สำหรับเรื่องของโชคลาภ มีโชคลาภไหม มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมาจากเลขที่บ้าน ที่อยู่อาศัยณตอนนี้นะ สามารถดูได้เลย สุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์ในคลิปนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ